Okay, let's go.
โอเคนะเข้าใจกันแล้วทุกคนนะ
คนไหน
ยิ้มไม่ได้
คนไหนที่ตกรอบ
ใครขำหรือยิ้มหรือ อย่างนี้ก็ไม่ได้ตกรอบโอเคนะครับ โอเคนะครับเริ่มจากโบนัสแล้วก็ไล่ไปถึงหนึ่งไล่ไปถึงนักเรียนหนึ่งนะครับ ทุกคนต้องนิ่งนะนิ่งที่สุดเสียงแอ๊กแอ๊กหนึ่งก็ไม่ได้นะ เสียงแอ๊กหนึ่งก็ไม่ได้นะครับ นิ่งที่สุด ขอแค่3 นาที3 2 1โบนัสเริ่ม
หิวไม่หิวกิ้ว
สงไหนไปถึงโต๊ะ
ไหวอยู่ ภาษาอะไรก็ได้แต่ห้ามพูดคำหยาบห้าม พูดคำหยาบเลยอะไรก็ได้มาต่อเงียบนะทุกคน
เดินใส่มาปล่อยเป็นรับจึ๊ก
ส่งในนี่ นักเรียนพอครับเชิญครับ ครับผมภาษาอะไรก็ได้ครับ
มันจะลุกขึ้นมาเต้นอย่างเดียวเลยเว้ย
พูดภาษาอะไรก็ได้พี่
안녕하세요
พูดภาษาอะไรก็ได้ครับ ภาษาอะไรก็ได้ครับ ไม่รู้ เฮ้ยใครมาก็ มาโก้หนึ่งออกหนึ่ง
เซฟไปแล้วมึงอะ
ไปแล้วด้วย
เซฟคิกอะ
ไปแล้วด้วย มาเหมือนเดิมนะทุกคนเงียบนะ
เงียบนะตอนนี้ค่ายเซฟไปชัดเลย
จะพูดต่อ ครับเชิญครับต่อครับ อะไรก็ได้ ได้ ไปแล้วหนึ่งไปแล้วหนึ่ง สมมติไปแล้วหนึ่งตอนนี้ต่อ
บีไปแล้วบี
โอเคครับเชิญครับ
ไปแล้วนะครู
ครับครับ
ไปแล้ว
เห็นไหม โอเค มา เจอครับเรียนหนึ่ง ย้อนมาที่โบนัสเหมือนเดิม
เมื่อไหร่จะเสกกันมาเต้
น้องเรียนฟังครับเงยหน้าขึ้นมาครับ
ดึกตรงไหนดึกตรงไหนดึกตรงไหน
โอเค ยกซี่ข้างหน้ายกซี่ ข้างหน้ายกซี่ตอนนี้ที่เห็นครับเหลือแค่นักเรียนฟุกในนี้แล้วก็ นักเรียน เหลืออยู่ประมาณ 4-5 คนครับเดี๋ยวอาจารย์ตอนนี้ตอบให้มันจบเลยครับ
ยกปี้เลย
ไอ้ตัดเจนโหลด
นักเรียนฟุกครับ นักเรียนฟุกครับ ครับเชิญเลยครับ
ภาษาเทพอยู่ครับ
นักเรียนไม้ครับเชิญครับ
อังเยอะจังไดอังเยอะอังตีอุกับ
ทีมครับเชิญครับ เชิญครับ
เอาเขารอฟังอยู่แล้ว
จะหมดเวลาแล้วอยู่เลย หนึ่งเชิญครับ ครับ โอเคย้อนมาที่เดิมคุณฟุ๊กครับเชิญครับ ย้อนกลับมาแล้วพี่ ย้อนกลับมาแล้วครับ นะครับมี20วิครับอาจารย์ครูตอนนี้ตอบให้มันจบ โอเคก็หมดเวลาพอดีครับผม เอ๊ะแต่ครูเห็นว่าต่อคนข้างหน้าอยากพูดจริงเลยผมจะเปิดโอกาสให้เขาพูดหน่อยเชิญครับ
เอาเลย
วันก่อนโดนน้ำจะบอกว่าอย่างนี้ อะไรกันโตมาเท
เอ็นซีเอ็นโซ่เลยนะดูดูไม่
อังเยอะกำไดอังเยอะอังตีอุกา
โอเคเราเชียร์ลงมือให้จำครับของอาจารย์